<laughs> ให้ยกคนเดียวแล้วซ้ำเนาะบาทนี่ ลูกแก้ว แสงสว่าง อืม อ่า แล้ว แก๊สครึ่งบ่
ทางนี้บ่ สองแกดฝ่าย
สองแก๊สปลายบ่ อืมต้องมาใส่ในช่วงนี้มาอีกเนาะยาว
ว่าที่ ทั้งนานที่แลนยาวเลย
โอ้ สองแก๊สปลายเพราะ ทางเอื้อยกับไม้แล้วก็อยากได้ สว่าง เปิดภาพมามุมทางเหนือบาทนี่ ค่ะว่าพยานความสูงนี่ป้าเนาะ จะขึ้นไปเบิ่งทั้งเทิงอยู่แต่ยังบอกกะขึ้นไปเท่าไรปวดขากูเทื่อ อืม เห็นเอ้า เตะต่อได้ดุไม่ได้ต่อนะหลายใช่ไหมเจ็บเจ็บดุ เห็นบ่เห็นบ่เพิ่นอยู่สูงใช่ไหม อ่ะตอนนี้ก็มุม ไกลก่อน เมื่อกี้หันอ้ายเราอยากเอาแผ่นตัวหนึ่งหันเนาะเป็นเป็นโฟม เป็นโฟมแหละแต่ว่าบ่ได้ยิงน็อตเข้าไปแล้วมันสิบ่เห็นหัวน็อต แต่ว่าราคาสูงตัวนั้นเนาะราคาสูงราคาสูงเฉพาะแอม ฝานอกฝาในนี่ตกอยู่แสนปลายแสน บาทแหละประดงเลย ก็ได้แบบ ช่วยแล้วก็ว่าตัวนี้มันกับบ่ได้ถึงว่าน่าเกลียดหรือว่าขี้ร้ายเนาะ ได้เปลี่ยนเอาตัวนี้เปลี่ยนเอาตัวนี้ข้างในเนี่ยแผ่นเอาแผ่นเรียบสีขาวแต่ว่ายังไม่ได้สั่งมาสิเอามาน้ำดังตัวนะ โดยกลับมาน้ำดังแหละ มีแต่ มื้อนี้ที่สบุนเข้ามาเนาะ
ขอปีใหม่ผู้เรา
ซื้อลูกแก้วมาเพิ่มเติมอีกไว้พี่น้องเอ้ยซื้อมาซื้อก่อนหันกับสิบแก๊ส สิบแก๊สหันใส่ห้องน้ำไปแล้วสองแก๊สอันแปดแก๊สเนาะแต่ยังเหลืออยู่สองแก๊ส แต่บ่พอบัดนี้เนาะเพราะว่าเอื้อยเรามักความสว่างความมันแจ้งหันนะ โดยได้ซื้อมาเพิ่มอีกสิบแก๊สเป็นซาวแก๊สเฉพาะเฮือนของปลาวิ่งนี่เนาะ
โดย
ขนาดก็ไว้หลายนะหัน
โอ้ยเฮ็ดตะปูนะมึงนี่
นี่
อ่ะอุ้มลูกไป
มาขี้ดังไปขี้ดังไป เห็นไหม
โอ้นะ ไล่ไปรถเดาทั้งพ่อทั้งลูกบาทนี่ สออยู่ อืมอยากไล่คือเพื่อนป้าบิ้งเพิ่นนะน้องพิง เพื่อนป้าบิ้งงามให้หมักซิบเลยเพิ่นนะ อืม มันจะเป็นด้านทางเหนือที่สบุญยืนอยู่เนาะเพราะว่าฟังพุ่นน่ะ มันก็แดด ก็ได้รอถ่ามันเฮ็ด พนักตอนนี้ก็ยังเช็ดพนักอยู่มองทางหน้าออกมานี่เนาะ เฮ็ดพนักแล้วก็เฮ็ดบันไดออกมาแล้วก็ตกแต่งพอพ่นสี เพราะว่าไอ้พนักหันมันเป็นสีขาวตอนนี้ก็ยังสิพ่นสีเป็นสีดำเนาะ พ่นสีเป็นสีดำเพราะว่าเอื้อยเรามักสีดำให้มันมืดแน่แล้วซับกัน ตัดกัน อ่ะที่สบุญกะมาในมื้อนี้ซื้อลูกแก้วมาเพิ่มอีกสิบแก๊สมาเพิ่มเติม เติมเป็นซาวแก๊ส แต่ก่อลังใหญ่นี่พอแห้งเนี่ยเอื้อยเอื้อยเรานี่ขนาดก่อได้น้อยได้นี่ ยังบดบดหลายปะลุงเลยเนาะ อืม โอ้หอมไงเนาะจักแม่ก็ช่างดาว ห้องนี่
สี่ สี่เมตรสี่เมตรคูณสี่เมตร
สี่คูณสี่ สี่เมตรคูณสี่เมตร ห้องนอนนี่เนาะ กว้าง กิ่งนอนเลย ออกไปหัน เป็น ห้องน้ำ เปิดนี้ เปิดห้องน้ำนี่ออกไปพุ่น จากพุ่นมาออกมานี่ <laughs> เขาออกหาการสบาย ถ้าอยู่ช่องผัวเมียถูกต้องอยู่เนาะ ถ้าอยู่หลายคนนี่ได้สิงงกันบัดนี่ ผู้นึงลืมล็อกห้องนึงโดยห่วย เรียบร้อยแล้วเจ้า
ถูกเลย ถูก แก้ว
แก้วบ่อ่ะยืนให้ แต่ก็แห้งไปแล้วเนาะว่าว่านักไปนักเนาะ
นะ
เบาๆหนึ่ง
นะ
แต่จะได้หาเหือหาแห้งให้ไปย้อนลูกแก้วแบบเนี้ยถอยรถมาพี่ ให้จุ๊เจ้าว่างก่อน ซื้อมาเพิ่มอีกสิบแก๊ส <laughs> พอดีเศร้าแก๊สพอดีเนาะ อ๋อสิว่าลูกแก้ว
แก้วธรรมดา
แต่ยังดีว่าเช้าแก๊สกะ สิบแก๊สมันตกอยู่ เท่าไรก็ไปบินเบิ่งก่อน สิบแก๊สมันเท่าไรก็ซื้อกิน ราคาหั่นเก่าน่ะ อืม
เฮ็ดยังเฮ็ดยังเออ มา
สิบแก๊ส คนเวียดนะคนนั่นน่ะเนาะเพิ่นเขียนย่อๆเนาะ
อืม
แต่ว่าเพิ่นนั่นให้เฮานั่นออก สิบแก๊สนี่มันตกอยู่หนึ่งล้านเก้าแสนห้าสิบพัน ก็แก๊สหนึ่ง แก๊สหนึ่งหนึ่งแสนเก้าสิบห้าเนาะ หนึ่งแสนเก้าสิบห้า เฉพาะซื้อลูกแก้วมามื้อนี้เด้อเอ้ยเด้อ
เอาเราลงว่า
โดย
เออ เฮ็ดยังเนาะ
บริซื้อน้ำเย็นๆมาฝากสร้างงั้นน้องพิงนอนเมื่อกี้ไปลงไป มาบรรณาเด้อสร้างราวแล้วติดเด้อเอามาคำหวานมาให้ไหว้ก่อนวันนี้ <laughs> ติดหนีก่อนน้ำเย็นๆน้อง น้องพิงหยุดเรียนอาทิตย์หนึ่งครับ อ่า อืม อ้ายมันทอง ขึ้นบันไดเนื้อเนื้อเลย เอากลับเด้อน้องเวลาตั้งลูกแก้วเอากลับเด้อเอาปิ้นปิ้นแบบไรเด้เอ้ยเด้อบัดนี้วะ
อืม
<laughs> เออ ตั้ง ตั้งเอียงเอียงเจขึ้นนะเนาะ
เดี๋ยวเป็นจัตุรัส
แต่ว่าเอิ้นสามเหลี่ยมเลย อืม
เป็นอย่างเด้สองคนลูกคนเนาะ
ฮะ จะได้ลูกมานำนะ อาทิตย์หนึ่งพระเจ้าชิไปโรงเรียน พัก โรงเรียนสิงภาคเรียนหนึ่ง
โอ้เนาะ
แต่ว่า เอื้อยบัดยุดคนยุดคนอาทิตย์ได้บัดนี้เอื้อยเข่าวัดน้องบ่ได้เข่าวัดนี่ จะได้กลับพาเมื่อเอาเอื้อยเพิ่นอีกแล้วนี่ แบบลูกสาวสร้างเมากัน ลูกสาวกก มันแต่ลูกสาวเราเห็นว่าหน้าแม่แล้ว อ่ะเดี๋ยวบอต้องมีถอยก้นมาพี่ก่อน มาได้มาได้ อืม อืมอยากลอกแดก
เกินไป
เอ้า อยู่นี่ อยู่นี่เอง
เมื่อไรสร้างแผ่นเรียบจะสร้างเรา
โอ้ยตรงนี้จะได้ตัวนี้เรียกแหละ
อยู่นี่เองอยู่ตัวหน้าเรานี่ไง มันยังมีอยู่น้อยหนึ่ง
มันพูดนี่แหละ
มันพ้นพุด
เออ
อืม
พี่ขีดนี่
ใช่คุณตัดผิด มันอยู่นั่นไง เอาใหม่ได้นะ
พอมานี่แล้วไปจ้าข้างนอกอีกเนาะ เหลือแต่ทั้งนี้ทั้งโบราณปะได
ตัวนี้จะตัดก็เอา
โอ้ย อย่าอะไร
ผู้บ่าวจะไปเรียนโนดแค่ผู้บ่าว
อย่าให้
เปล่าอยู่ไปเปล่าเลย
ใจเย็น
มันงัดกันน่ะ
ใจเย็นได้ช่างมากเว้ยยังไม่มีลูกมีเมียครับ
ยังได้ยังได้
อันแหละ ยังน้อยกับพี่แห้งก็จักบาทกับข้าอยู่ อันนี้ยังไม่มีแห้งมีห้างช่างบัดสิลงแล้วบ่เอาได้
ย่อออกไป
เดียวนี่นะมันหลอกแหลกมันปล่อย
อืมมันต้องลอกลอกแดกลอกแดกอยู่ปาดพิษไปกินนี่เนาะ สูงมานะผิดพลาดว่าเจ็บเลย
เห็นอยู่นะ
ช่างหน่อยใช่ไหมเป็นห่วงแต่น้องเคยใช่ไหมว่าได้ค่ะเนาะ อ่า เอ้าบาดได้สองคนพอลูกหยอกกันเพิ่งมามาอยู่ เอามามาลูกแก้วนั่น <laughs> ฮะ เออ คอกไปไว้บ่มากเถอะ จะให้สองคนพอลูกนี่แหละนี่ <laughs> อ่า น้องเคยบ่ได้บ้างเลยระเบิดที่แถวนี้เนาะนอตเน็ต ย่านก็ได้ <laughs> ย่านเหยียบน็อต <laughs> อืม น็อตพ่งไปในห้วยเนาะ ห่านห่านยังอยู่ไกลซะ อืม อ่า กลับรถก่อนบาทนี่ อืม เป็นทางหน้า แต่พ่นสีเนาะพ่นสีใส่หยังเรียบร้อยพอได้มีบันดอกบันไดแล้วก็เฮ็ดทั้งนี้อ้อม ตะหน้าอ้อมเด็ก พอขึ้นครัวน่ะบ่ได้แอมเนาะเป็นเป็นสีของเด็กใส่ปลาดุงอะเนาะ สียิงเด็ก อืม โอเคโอเค <laughs> โอเคโอเค มาเพิ่มอีกสิบแก๊ส ไป แบบนี้ ซื้อมาเพิ่ม อืม พอดีเป็นซาวแก๊ส อ่า แบบนี้ ไหนนะ อืม <laughs> ให้ยกคนเดียวแล้วซ้ำเนาะบาทนี้ อ่า ลูกแก้ว แสงสว่าง <laughs> ลงมาแล้ว หลายแก๊สเจ้า จะมายืนยิ้มอยู่อะ ต้องหายได้ อืม อ่า แล้ว สิบแก๊ส เรียบร้อยบาทนี่ เอ้ย <laughs> อ่า อืม ทางหน้าได้ใส่แจ็คเก็ตนี่ แก๊สครึ่งบ่
ทางนี้บ่ สองแกดฝ่าย
สองแก๊สปลายบ่ อืมต้องมาใส่ในช่วงนี้มาอีกเนาะยาว
ว่าที่ ทั้งหน้านี่ที่แลนยาวเลย
โอ้ สองแก๊สปลายเพราะ อังเอื้อยกับไม้แล้วก็อยากได้ สว่าง อืม ตัดให้ คือบานประตูนี่เฮาว่าน้ำดังเนาะสาบอย่างเดียวเรียบร้อยผลน่าจะใส่บ่ ทุกบานนี่ ตั้งอันนี้ทำบ่เที่ยงดีกันเนาะ ต้องได้
มันยากคิดไป
บ่คือเฮาตั้งกันดานั่นไปแล้วเนาะเป็นแถวคือห้องน้ำน่ะง่าย
แม่นไปทางนั้น มันจะเข้าล็อกมาโหลด
อืม
เดี๋ยวนี้ต้องคอยคิด
คอยแล้วก็เที่ยง อืม ทางเทิงบนขึ้นสาม เมื่อวันพุธสั่งแผ่นเรียบมาที่ว่าเขาแล้ว วันพุธแล้วเวียกพอดีแล้วก็เอามาสั่งมากกันเลยแสดงมาจ่ายเงิน จะโทรบอกเด้อ
เยอะเลย
บืนนี่คือชีว่าได้ออกมาบืน ที่รับแขกช่วยร้าน งานแต่ง อืม
ง่ายๆพอได้บ่
หืม
แล้วจะคุณจะตรวจไปได้บ่
อืม ไปสันเมื่อหับเอาลูกสาวก็เนี่ยบ่ทันลูกสาวกก ให้เมื่อป้าเด้อบัดนี้เด้อ
เด้อเด้อ
โดยโดย
ใจขอบใจ
อ่ะ ใจคือกัน
นี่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 ผู้เบา
อ่ะ เมื่อป้าเด้อทั้งเทิงนั่นเด้อ โดยโดย จากมือสิเข้ามาเยี่ยมอีกเด้อ มื้อนี้ติดหนี้เด้อน้ำเย็นๆ <laughs> อ่าป้าเนาะ เมื่อปะก่อนบาดนี้พอดีทั้งน้ำไส้บัดเข้าโรงเรียนหนดยากแน่ แอนต้องเมื่อฮับเอาเพื่อนอีก ทั้งลูกสาวกก ลูกสาวหล่ายุดบัดลูกสาวกกบัดเดียน ต้องเมื่อฮับเอาเพื่อน ป่ะเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ ก่อนอื่นเนาะต้องขอกระบุญขอบคุณเอ้ยกับอ้ายหลายๆเด้อที่เอ้ยกับอ้ายได้วางใจให้ทางน้อง เป็นหูเป็นตาให้ซื้อเครื่องซื้อของมาเนาะ วันนี้ก็ซื้อลูกแก้วมาเพิ่มอีกสิบแก๊สให้พี่น้องเอ้ยพอดีเป็นซาวแก๊สเนาะเพราะว่าเอ้ย เราสีเน้นในห้องน้ำเนาะเพราะว่าใส่ห้องน้ำหันตกอยู่แปดแก๊สผลที่ศูนย์ซื้อมาในเมื่อนั้นเนาะเพราะว่าห้องน้ำได้อยากให้สว่างหรือว่าแจ้งนั่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ยโดย อ่ะจากไหนก็สำหรับคลิปนี้ทางเฮาก็จะได้ขอจบคลิปไปก่อนขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องปาลูก เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามทางเฮือนกับอ้ายเนาะ ขอให้ทุกๆคนอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้ปรารถนาสิ่งใด ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกคนเด้อสำหรับคลิปนี้ไปแล้วคำว่าสวัสดี